จะไม่มีโลภะได้ไหม เพราะฉะนั้นหนทางเดียวคือเมื่อสภาพธรรมะปรากฏแล้วปัญญาสามารถเข้าใจได้ไหมว่าขณะนั้นนะคะเป็นธรรมะ ลักษณะต่างๆซึ่งใครก็ไปสร้างหรือว่าไปทำให้เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดโกรธเห็นไหมคะ ใครบ้างที่อยากโกรธ ไม่สบายเลยค่ะมีแต่ คำถามว่าทำยังไงที่จะหายโกรธจะอ่านตำรากี่เล่มนะคะใครเขียนจะต้องไปนับ1ถึง10ถึงพันหรือยังไงนะคะแต่นั่นไม่ใช่การรู้ว่าโกรธเกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วไม่ใช่ของใครเลยค่ะเป็นธรรมะชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นจะค่อยๆเข้าใจซาบซึ้งถึงความหมายของคำว่าอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ถ้ามีการฟังธรรมะแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ ไม่ข้ามแต่ละคำความเข้าใจจะละเอียดและจะตาม ไปทุกเหตุการณ์ แม้ว่ากำลังฟังเดี๋ยวนี้นะคะอย่างที่พูดถึงเรื่องปฏิจจสมุปปาทะเนี่ย จะมาเข้าอะไรกับสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้เพราะว่าเวลาได้ยินชื่อปฏิจจสมุปปาทะเนี่ยทุกคนชอบอยากฟังบางคนก็ขอให้อธิบายโดยละเอียดนะคะตั้งต้นยังไงมาถึงขณะนี้เป็นยังไงแต่ลืมพื้นฐานค่ะว่ากำลังฟังนั่นน่ะอะไร ที่เข้าใจหรือไม่เข้าใจได้ยินแต่ชื่อและชอบสนใจนั่นน่ะคืออะไร เรียกว่าตลอดเวลาเนี่ยนะคะธรรมะที่มีจริงเนี่ยค่ะมองข้ามไม่ต้องการที่จะเข้าใจว่าเป็นธรรมะแต่อยากจะไปรู้เรื่องราวอื่นๆทั้งหมดค่ะลืมว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้ถ้าไม่มีธรรมะก็ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น และธรรมะก็หลากหลายเพราะฉะนั้นที่ฟังนะคะก็คืออบรมเจริญปัญญาภาวนาคือการอบรมเจริญปัญญาให้ปัญญาเนี่ยค่อยๆเกิดค่อยๆมั่นคงจนกระทั่งสามารถที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นจะมีวิธีอื่นนอกจากนี้ได้ไหมไปหาวิธีไหนมาที่จะทำให้สามารถเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะนอกจากปัญญาเดี๋ยวนี้เกิดแล้วก็ต่อไปฟังอีกเข้าใจเพิ่มอีกปัญญาเกิดอีกจึงจะเป็นผู้ที่สนใจมนสิการะคือใส่ใจ ในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเพิ่มขึ้น